เห็บมดหมัด หรือว่าแมลงต่างๆบ่ว่าแมงวีบ่ว่าแมงวันสองสามมือหายขาดหายสนิทพร้อมเรื่องหู
สวัสดีค่ะ
อีสานบ่เจ้าครับ
ผักสวนครัวปลอดสารค่ะ
คนบ้านบ้านก็เอาความรู้บ้านบ้านแบบภูมิปัญญามาฝาก
รู้แล้วไม่มีเสีย มีแต่ได้กับได้
เมื่อเจอปัญหานำไปใช้ได้ผลเกินคาด หมัด เห็บ มด แมลงชนิดต่างๆหรือว่าทุกชนิดที่มันเข้าหูเข้าหูนะครับเข้าหู <laughs> ยิ่งเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าลูกๆหลานๆมันดื้อมันซนไปมองที่มันมีพวกแมลงพวกเห็บพวกหมัดอย่างต่างๆนั่นมันเสี่ยงต่อการเข้าหูได้นะนะพี่น้องนะเพราะว่ามันเข้าหูได้ง่ายมันเข้าไปได้แล้วอาการของมันนี่มันเจ็บมันปวดอีหลีนะพี่น้องถ้าแค่ซนหน่อยนึงบริเวณหูนี่ฮ้องจากเลยแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นมาเอาความรู้ไปติดโต้
ต้นยาสูบค่ะ
นี่แหละพี่น้องต้นยาสูบเคยเห็นกันบ่ที่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาตั้งแต่กี้เอาเด็ดเอาใบแก่ๆแล้วไปหั่นหั่นไปซอยแล้วก็มาตากแดดเบิ่งดอกมันนะพี่น้องสวยบ่อีหล่าวะ
สวยมากๆเลยค่ะ ดอกเขาเนี่ยค่ะ อมอมชมพูอมม่วงๆค่ะ
สวยคักอีหลีนะครับถ้าสัตว์เลี้ยงของเฮาบ่ว่าหมาแมวหรือว่าวัวควายนะพี่น้องถ้ามันเป็นแผลหรือว่าเป็นขี้เหี้ยนเป็นหยังกระสร้างให้เอาใบยาสูบจากซี่ห้าใบไปตำสดนะพี่น้องแล้วก็คั่นเอาแต่น้ำไปพอกไปทาอาทิตย์เดียวอยู่ชิ่งนิ่งนะครับหายอีหลีนะครับพวกพวกขี้เหี้ยนหรือว่าพวกแผลพวกอย่างต่างๆนะครับเกี่ยวกับต้นสดๆเฮารู้แล้วบัดที่นี่เฮามารู้เกี่ยวกับยาตั้งหรือว่ายาเส้นนะครับนี่ยาเส้นนะครับยาเส้น <laughs> ที่เพิ่นหั่นมาแล้วตากมาแล้วถ้าเห็บมดหมัดหรือว่าแมลงต่างๆบ่ว่าแมงวีบ่ว่าแมงวันหรือว่ายุงมันเข้าหูนะพี่น้องขอแค่พี่น้องหายาตั้งใน อยู่ใส่ก็ได้เอามาจากหยิบนึงนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปซับน้ำจุ่มน้ำแล้วก็ให้มันเข้าเข้ากันแล้วก็หยอดใส่หูเลยหยอดใส่หูพวกแมงพวกหยังกะสิออกมาหรือถ้าบ่ได้แบบนั้นเขาเอานี่ไปซับกะเหล่าขาวหรือว่าเหล่าโลงนะพี่น้องมันสิฉุนมากกว่าเก่าเอามาบีบใส่หูบ่โดนพวกนั่นก็สิออกมา <laughs> ง่ายๆนิดเดียวการทำแบบนี้ขอให้ทำจากมือละสองเทื่อเศร้าแรงนะพี่น้องแล้วก็จากสองสามมือบ่ว่าอาการปวดอาการเจ็บในบั้งหูเขาเนี่ยหายเป็นปิดทิมนะครับนี่ ง่ายๆภูมิปัญญาหรือผู้ใดหูเป็นน้ำหนวกหรือว่าบ้านเขาก็สิเอิ้นหูเน่านั่นแหละที่มีน้ำไหลออกมามีกลิ่นเหม็นอีกต่างหากนะครับอันนี้ก็แก้ด้วยภูมิปัญญาง่ายๆขอแค่นำเอาบักกอกบักกอกสุกนะพี่น้องบักกอกบ่แม่นบักเงกนะครับบักกอกที่ใส่ส้มตำใส่แก้วนั่นแหละนะครับหน่วยกลมๆนั่นแหละนะครับเอาน้ำมันมาบีบใส่มือละสองสามเทื่อแล้วก็จากสองสามมือหายขาดหายสนิทพร้อมเรื่องหูน้ำหนวกหูหูมันเหม็น <laughs> นี่ก็นำความรู้แบบภูมิปัญญาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่น้องเอามาให้พี่น้องได้รับรู้เอาไว้แก้ปัญหาเวลาเจอปัญหาแบบนี้นะครับ
ได้ผลเกินคาดเกินร้อย ไม่แพ้แผนปัจจุบันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ